ปั่นไซโค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345 Sport
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวอาถรรพ์เริ่มงานเมื่อมิเกลอาร์เตต้าคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sport จนถึงตอนนี้ครับเข้าสู่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสัปดาห์ที่8นะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่7เนี่ยมีการเลื่อนทำการแข่งขันออกไปนะครับโดย6เกมที่ผ่านมาครับ6เกมแรกผลปรากฏว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลครับผลงานร้อนแรงเหลือเกินนะครับลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้ารั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนครับเก็บชัยชนะ5เกมรวดครับก่อนจะมาพลาดท่านะครับในเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-3ครับอย่างไรก็ตามครับมันยังคงดีพอนะครับที่จะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยยึดตำแหน่งจ่าฝูงของตารางรวมไปถึงการการันตีรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยครับและก็แน่นอนครับจากผลงานชนะ5เกมรวดของมิเกลอาร์เตต้านะครับที่พาทัพปืนใหญ่รั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้เขาครับได้รับรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมจากการประกาศของฝ่ายจัดการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในฐานะกุนซือนะครับในขณะที่นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นก็คือเดือนสิงหาคมนะครับได้แก่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ครับกองหน้าจอมถล่มประตูชาวนอร์เวย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รั้งเป็นดาวซัลโวสูงสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ณเวลานี้ครับโดยฮาแลนด์ครับยิงไปถึง9ประตูนะครับจากการลงเล่น5เกมแรกในลีกครับในเดือนสิงหาคมนะครับแบ่งเป็นการทำ2ประตูนะครับในเกมชนะเวสต์แฮม 2-0 ยิง1ประตูเกมเสมอนิวคาสเซิล 3-3 และก็ตะบันแฮตทริก2เกมติดต่อกันครับทั้งชนะคริสตัลพาเลซและก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับดังนั้นตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ไม่มีใครปฏิเสธความสามารถและก็ความร้อนแรงของเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ได้อย่างแน่นอนครับกลับมาที่รางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับที่มิเกลอาร์เตต้าของอาร์เซนอลเนี่ยคว้ามาได้สำเร็จนะครับประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยผลงานของเขานะครับ5เกมรวดที่พาอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้สำเร็จนะครับเหยื่อของอาร์เซนอลได้แก่คริสตัลพาเลซครับชนะไป 2-0 นะครับชนะเลสเตอร์4-2ครับชนะบอร์นมัธ3-0พลิกกลับมาเอาชนะฟูแล่มครับ2-1นะครับแล้วก็เอาชนะแอสตันวิลล่า 2-1 ในเดือนสิงหาคมครับซึ่งจากการคว้ารางวัลดังกล่าวนะครับนับเป็นครั้งที่3แล้วครับของกุนซือชาวสเปนิชอย่างมิเกลอาร์เตต้านะครับที่คว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยเขาเองเนี่ยคว้ากับอาร์เซนอลล้วนๆเพียวๆเลยครับ3ครั้งที่ผ่านมาประกอบไปด้วยเดือนกันยายนปี 2021 เมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็เดือนมีนาคมที่ผ่านมาครับปี 2022 รวมไปถึงครั้งล่าสุดก็คือเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาสดสดร้อนๆนี่เองครับและว่ากันว่าการคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยมันมีอาถรรพ์ซ่อนอยู่ครับเมื่อใดก็ตามครับที่มิเกลอาร์เตต้าคว้ารางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับ3ครั้งที่ผ่านมาหลังจากที่อาร์เตต้าคว้ารางวัลผลงานของอาร์เซนอลก็มีอันเป็นไปมาโดยตลอดครับถ้าเกิดไม่เชื่อไปกางสถิติดูกันเลยครับครั้งแรกนะครับเดือนกันยายนปี 2021 ปีที่แล้วครับมิเกลอาร์เตต้าในเดือนกันยายนทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับชนะ3เกมรวดนะครับเหนือนอริชซิตี้เหนือเบอร์สลีย์และก็เหนือท็อตแนมฮอสเปอร์ครับแล้วก็คว้าตำแหน่งกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนนะครับแต่ให้หลังครับเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับสะดุด2นัดแบบรัวๆแบบไม่น่าเชื่อเลยครับการบุกเสมอไบรตัน0-0นะครับแถมยังเป็นเกมที่เล่นในบ้านและก็เสมอกับทีมอย่างคริสตัลพาเลซ2-2ด้วยนะครับอาถรรพ์แรกยังเบาๆครับสำหรับมิเกลอาร์เตต้านะครับหลังจากคว้ารางวัลสะดุดเสมอ2นัดซ้อนเลยครับไปดูกันที่อาถรรพ์ต่อไปนะครับหลังจากที่อาร์เตต้าคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมครับโดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับผลงานของอาร์เซนอลทั้งในเดือนกุมภาพันธ์และก็มีนาคมเนี่ยร้อนแรงสุดๆนะครับชนะในเกมลีก6นัดนะครับจาก7นัดที่ลงเล่นทั้งในเดือนกุมภาพันธ์และก็มีนาคมครับจนทำให้มิเกลอาร์เตต้าครับคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมครับหลังจากนั้นครับเข้าสู่เดือนเมษายนครับเกิดอะไรขึ้นครับอาร์เซนอลแพ้3เกมรวดนะครับบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ 0-3 แพ้คาบ้านต่อไบรตันครับ1-2 แล้วก็บุกไปแพ้เซาท์แฮมป์ตัน0-1นะครับอาถรรพ์ที่2ของมิเกลอาร์เตต้าหลังคว้ารางวัลครับส่วนอาถรรพ์สุดท้ายของอาร์เตต้าก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยครับช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาที่อาร์เซนอลชนะมา5เกมรวดนะครับถึงตอนนั้นแม้ว่าจะยังไม่มีการประกาศรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมนะครับแต่มิเกลอาร์เตต้าจากผลงานของเขาการชนะ5เกมรวดแบบ 100% เก็บ15แต้มเต็มเนี่ยมันก็แทบจะการันตีรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมเดือนสิงหาคมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่อาร์เซนอลชนะ5เกมรวดนะครับแล้วก็มิเกลอาร์เตต้าคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอาถรรพ์ก็เริ่มส่งสัญญาณอีกแล้วครับเพราะอย่าลืมว่าเกมล่าสุดอาร์เซนอลก็เพิ่งจะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแถมเกมต่อไปก็จะต้องบุกเยือนของยากอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับในวันที่18กันยายนครับหลังจากนั้นพักเบรกฟีฟ่าเดย์กลับมาอีกทีเดือนตุลาคมเลยครับ1ตุลาคมครับลอนดอนดาร์บี้อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอสเปอร์ในเวลา 6:30 นนะครับเกมหนักยังไม่หมดครับอาร์เซนอลจะทำศึกบิ๊กแมตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นเกมในบ้านครับที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันที่9ตุลาคมครับการเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลในเวลา 4 ทุ่มครึ่งครับซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับว่าอาถรรพ์ครั้งนี้จะเริ่มทำงานจริงๆหรือเปล่าครับหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้าคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้3ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ